มื้อนี้เราสองคนสิพาเฮ็ดเมนูไก่อบปี๊บจ้า ก่อนอื่นก็มาปรุงไก่ก่อนนะคะ ก็จะปรุงด้วยผงปรุงรส ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ตำตะไคร้ ใบบักกูด แล้วก็กระเทียมใส่กันนะคะ จากนั้นก็หมักไก่ หมักไก่เสร็จแล้วก็เอาไก่ไปกอดอกแบบนี้ค่ะพี่น้อง ก็เอาน้ำไห้ลงไปในขวดแก้วนะคะ เราสิใช้สูตรอบปี๊บ เพราะฉะนั้น อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีดังนี้ก็จะเป็นถ้วยนะคะ เป็นสังกะสีนะคะ เป็นถ้วยที่สามารถทนความร้อนได้นะคะ หลังจากที่เอาไก่กอดอกใส่กับขวดแก้วแล้วก็เอาเครื่องที่เราหมักนั่นแหละจ้ะใส่ลงไปในถ้วย หลังจากนั้นก็จะนำไปที่เตาเลยจ้า มื้อนี้เราบ่ใช้สูตรอบฟาง เราจะอบปี๊บ เพราะฉะนั้นเราจะอบปี๊บแบบเตาถ่านนะคะ มาเบิ่งกันเลยจ้า ก็จะใส่หีบปิ้งนั่นแหละค่ะพี่น้อง วางก่อนเสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็เอาขวดตั้ง เอาไก่กอดอก แล้วก็เอาพวกสมุนไพรต่างๆนั่นแหละค่ะ เครื่องหมักเราใส่ลงไปในถ้วยแล้วก็เติมน้ำนะคะ จากนั้นก็เอาปิ๊บนะคะ งุบลงไปนะคะ นี่เลยจ้า เฮ็ดแบบง่ายๆ มันจะน้ำมันจะแห้ง เราจะเติมน้ำประมาณสองรอบไก่ก็จะสุกพอดีค่ะ อันนี้มาลุ้นกันเลย เป็นยังไงบ้างไก่อบปี๊บเรา โอ้โห เหลืองแล้วจ้า พร้อมรับประทาน